คุณผู้ฟังครับเป็นเรื่องแล้วครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุความไม่ปกติขึ้นที่บริเวณลานจอดรถชายน้ำวัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา หลังจากที่มีประชาชนผู้ที่เดินทางเข้ามาทำบุญไม่สามารถจะกดรีโมทคอนโทรลรถยนต์ได้นะครับนั่นก็คือว่าจะเปิดหรือล็อกประตูนั้นสำหรับรถนะครับไม่ได้ครับเป็นจำนวนมากกว่าสิบคันจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลลานจอดรถทางวัดนั้นทราบจากนั้นผู้ดูแลก็เลยแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองฉะเชิงเทรา ให้ทราบเหตุการณ์ดังกล่าวจนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายเดินทางมายังพื้นที่ครับสอบถามนายวุฒิชัยศรีสวัสดิ์ผู้ดูแลลานจอดรถที่บริเวณด้านข้างอาคารอเนกประสงค์หลวงพ่อโสธรนะครับบริเวณด้านชายน้ำบางปะกงก็บอกว่าเมื่อช่วงประมาณสัก สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีได้เกิดเหตุผิดปกติขึ้นหลังจากที่มีประชาชนขับรถมาจอดแต่ว่าไม่สามารถจะใช้รีโมทคอนโทรลในการล็อกหรือว่าเปิดประตูรถได้ จำนวน เก้าถึงสิบ คัน ตามที่มีเจ้าของรถเข้ามาแจ้งเนี่ยโดยเป็นที่จอดรถอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือบริเวณลานจอดรถที่สองนับจากชายน้ำนะครับซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของอาคารอเนกประสงค์แต่ไม่พบตัวผู้ที่มาก่อกวนหรือมิจฉาชีพที่อาจจะมาก่อเหตุกระทำความผิดอะไรและก็ไม่มีสิ่งของหรือว่ายานพาหนะที่เข้ามาจอดภายในรถนั้นสูญหายหรือว่าเสียของมีค่าภายในรถแต่อย่างใดนะครับ โดยที่เจ้าของรถนั้นได้ใช้ลูกกุญแจไขบิดล็อกเพื่อเปิดปิดประตูรถแทนการใช้รีโมทคอนโทรลนะฮะโดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเป็นช่วงๆครับช่วงละประมาณสักสิบนาทีรวมระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่สัญญาณรบกวนนั้นก็จะหายไปขณะเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวบอกว่า สิบสี่นาฬิกาครับมีประชาชนเดินทางมาทำบุญ ได้หิ้วตะกร้าพลาสติกใบสีเขียวกลับเข้ามาแจ้งต่อ พ่อค้าแม่ขายนะครับที่ขายไข่ต้มที่ เดินเร่ขายบริเวณปากทางเข้าประตูนะครับ โดยบอกว่าไข่ต้มที่แม่ค้านำมาขายให้นั้นเป็นไข่ที่บูดแล้วหลังจากที่แกะเปลือกออกเพื่อที่จะถวายต่อองค์หลวงพ่อจำนวนหนึ่งฟองโดยผู้ซื้อใช้เวลาในการเจรจากับผู้ขายอยู่ระยะหนึ่งก่อนที่แม่ค้านั้นจะนำไข่ต้ม ตะกร้าใหม่เนี่ยมาเปลี่ยนให้จึงสามารถตกลงพูดคุยกันได้ในที่สุดครับ สู่บรรยากาศในการเดินทางมาท่องเที่ยวเพื่อมาทำบุญที่วัดโสธรในวันนี้มีประชาชนเดินทางเข้ามาอย่างหนาแน่นในช่วงสายๆนะครับโดยเฉพาะช่วงประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายสองมีประชาชนหลั่งไหลกันมาเป็นจำนวนมากเนื่องจากวัดในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานั้นมีวัดจำนวนมากที่จัดงานบุญถวายผ้ากฐินกันนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทำบุญกฐินเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางมาทำบุญหลวงพ่อโสธรต่อนะครับ โดยมียานพาหนะเข้ามาอย่างคับคั่งเต็มลานจอดรถรวมไปถึงมีรถทัวร์ที่พานักแสวงบุญมาด้วยต่างก็วนเวียนเข้ามาเป็นระยะระยะแล้วครับ